มื้อนี้สิพาพี่พาน้องเฮามากินข้าวนำกันเด้อค่ะ มื้อนี้อาหารมีอาหารหลากหลายเมนูเด้อค่ะ แปลกๆ นำเด้อ ตาสมหวังคนเลี้ยงหลานกำลังจัดแต่งอยู่ค่ะ ลูกหลานหาออกมาแล้ว อันนี้ส้มผักยายสีตึง แจ่วปลาแดกผู้บ่าวเค เพชรอนันต์ อันนี้อ่อมผัก ใส่แกงอิหยังก่อ เอิ้นหยังก่อ ที่อันปรารถนา ยอดบุญกับยอดหวายพี่น้อง มื้อนี้เป็นสูตรของสาวคำมวลน้องปรารถนาเอง เพิ่นลงมือแกง เอามาเองแล้วก็แกงให้กินเองค่ะ สิมาซิมเบิ่ง โอ้ย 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 หัวซะถอดจากหัว อันนี้เป็นน้องธิดาลาว เพิ่นทอดปลาโลแล้ว กับปลานางน้อยค่ะ เข้ามากินนำกัน อันนี้ผักบุ้งยายอรุณเก็บ แต่ว่าถืกเข้มสิทธิ์เป็นของธิดาค่ะ ปานพะเมียนเด้ค่ะหน่อยน้อยๆ นั่น อันนี้แม่นตำซั่ว อีหยังเฒ่า หวายมันแก่ติ เอาก็
อันนี้มันได้ทำอะไรคะ
ส้มผักค่ะพี่น้อง ส้มผักกินกับอันนี่ค่ะ ส้มผักกินกับแจ่วปลาแดกนี่ค่ะ มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องเอ้ย มา มาหานี่ข้าวมากินลูกหลาเอ้ย มากินข้าวกินน้ำกันสายแล้ว มา มากินข้าวนำบ้านศรีวิไลกันเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ มาแม่อีหนูน้อย ธิดาลาว กินข้าวนำกันค่ะพี่น้องเฮา เป็นหยัง ตากับยายก็กินแล้ว มากินโลด มาอีหล่ะคนเก่ง อาวุโสสุดแล้วล่ะในบ้าน กินก่อนแล้วนี่ มาเลย พ่อกับแม่ เดี๋ยวพ่อกับแม่ก็มา มาปรารถนา มาแม่ลูกเอ้ย มา มาค่ะพี่น้องเฮามากินข้าวนำกัน เอาไปกินตั๊วเนาะ ฮอดเวลากินแล้วมันสายแล้วลูก บ่ได้หยังดอก ตากับยายอยู่นี่ อยู่ตากับยายกินก่อนแล้วก็มากินลูกหลาน
วันนี้ใครจะเล่นน้ำกับหนู
บ่เล่นนำดอกหนาว
พี่ปาดมานั่งข้างน้อง
เอิ้นพี่ปาดมานั่งข้างกันกินนำกัน อันเฮ็ดหยังก็เจ้าของนั่นปลาโลแล้ว
ปลาโลแล้ว
อันบัดทีนี้ว่าศิษย์พี่พ่อเคสิเมือบ้านไปธุระค่ะ วันที่ 19 สิกลับกรุงเทพฯ ไปฮับเอาแม่เก๋นำ บัดทีนี้เพิ่นก็เลยว่า ผู้ใดสิมาตากผ้าเป็นหมู่หนู ศิษย์พี่พ่อเคเลยว่าให้น้องปรารถนา พี่ปรารถนาพาไป ยายก็เลยว่า เอ้ย มีแต่หมู่ย้านนำกัน ว่าซั่นดอก คันค่ำมาก็สิมีย้านนำกัน ว่าซั่นดอก <laughs> ซะสิไปได้ ว่าซั่นดอกว่า อันศิษย์พี่พ่อเคก็เลยว่าก็มีทางเดียว ว่าซั่น ซักตะเว็น ตากตะเว็น ว่าซั่น อันนี้มันก็ซักตะเว็นอยู่ มันซักแต่ 11 โมง แต่มันยังตาก 5 ทุ่ม ว่าซั่นดอก แม่นบ่จ้อย
แม่นค่ะ
เอ้ย ลืมแม่นบ่ ทันได้เฒ่าเด้นี่ ปานนั้นว่าแต่ยายเฒ่ายายลืม
ว่าแต่ลืม ไม่อยากให้คือลืมไปชื่อ
อู้ เฮ็ดคือลืม ก็เลยลืมอีหลีจ้อย เฮ็ดคือตัวละเนาะ แม่นบ่
อ่ะ ก็เป็นคือแม่เนาะ
เออ เฮ็ดคือเลยว่ะ ลืมอีหลี เฮ็ดคือคัก เอาหัวมันไปถ่าทิดพี ทิดพีบอกไว้ ปลาโลแล้วนี่
หัวแซ่บ
บ้านเฮาเอิ้นปลาลดค่ะ แต่ว่าน้องธิดาลาวเอิ้นปลาโลแล้วว่าซั่น
ปากมึงไง ปากมันน่ะ
ยายก็เลยว่าคันปลาโลแล้วนี่มันก็สิถืกตัว เขาขายโลว่าหนู เขาขายโลขายเล่แหม ปากก็ยังสิติ โอ้ มันก็เฮ็ดปากคือแต่ละ หน้าก็แหลมอยู่แล้วแหม แม่มันคือซ้ำ
ปลาลดเนี่ยนะ
มันคือจ้อยบัด เฮ้ ใส่หน้ามันเป็นไง หน้าเป็นไงลูก โอ้ย ปากก็แบบนี้ ก็คืออีหลีว่ะ ปลาโลแล้ว
ปลาลด ปลาโลแล้ว
ปลาโลแล้ว ปลาโลแล้ว ปูออกดีๆ เป็นหยังลูก ปูพื้อออกไปโลด นับไปตลอด ปูพื้อออก ส่วนอ้ายนั่นแล้วมักคัก คันมีปลาแดก มาอยู่บ่ทันโดนดอกพี่น้อง แต่ว่าปลาแดกยายจนสิหมดแล้ว โอ้ย ผู้บ่าวเคนี่ ขอให้มีปลาแดกขวด เห็นบ่ค่ะ ถ้วยนี้ก็จ้ำจนสิหมดพุ้นละ ตัวสิอิ่ม
สามมื้อ
ข้าวหมดกองหนึ่ง ปลาแดกหมดถ้วยหนึ่งพอดีเลย โอ้ คักแท้ๆ เด้ เลี้ยงง่ายอยู่ค่ะ เลี้ยงง่ายอยู่ กิน เฮ็ดเอาเอง กินเอาเองดอก บ่ยาก บ่ได้มากมายในการอยู่การกิน ลูกหลานก็ได้สำบายทุกคนอยู่ บ่ได้ว่ากินนั่นเด้อ กินนี่เด้อ ก็บ่ได้ว่าค่ะ มีหยังก็กินอันนั้น กินอยู่นำกัน กินบ่ยากจักคน ผู้ใดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เฮ็ดซอยกัน กินนำกัน จักแม่นหยังบุ โอ้ คือดีแท้ โอ้ เดี๋ยวถ้าตะกี้ทาครีมอันนี้เด้ แต่สมัยโบราณ ทาครีมภูเขา โอ้ ดีเท่าใด
มันมีขี้ตมอยู่ตรงธรณีประตูก็เลยล้างออก
มันติด มันติด มันพากันใส่รองเท้าเข้าไป เฮาต้องหารองเท้ามาเปลี่ยน ให้พากันถอดรองเท้าเอาซะ มันยังบ่เปื้อน กระเบื้อง
ปลาโลแล้ว
เชิญนั่งเลยนะคะ
ปลาโลแล้ว ผู้ใดโทรหาแม่เบิ่งแหน่ ไอ้ผู้ ผู้เบิ่งแหน่ รับโลด กินข้าวนำกัน ฮะ รับเลย มากินข้าวนำกันพี่น้องเด้อ นี่เฮาแนวอยู่แนวอยากกินนำกัน นี่ละอาหารการกินนะคะ ผักอิหยังก็ได้ ผักอิหยังก็ ผักเม็ก ไม่กินกับปลาแดกคักเลยติไอ้เค ถืกคิงไอ้เคคักเลยค่ะ
ผักขมิ้นต้องเต้นนำดิ
เป็นหยัง
ผักขมิ้นโยโย
เจ้ โอ้ ผักโยกโอ้ ผักเม็กเนาะ
อ่อนมองหัวไปที่
โยโย่โยโย่เลย
มาแล้ว
บอก
ไม่ใช่คือตัวเองแบบบ่เป็นเนี่ยหัวกับบ่หัว
หัวคือตัวละ
งั้นเราตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะคะแม่ผึ้ง แม่ผึ้งพร้อมไหมล่ะ
ไม่พร้อม
เอ้า หอยแครงเลยค่ะ
เป็นแนวของมัน หอยแครงเดี๋ยวเขาจะมาหาจนว่ากี่โมง
เอ้า เขาปิดแล้วเหรอ
แล้วตลาดเช้าเนาะ
ยาย มื้ออื่นจะไปซื้อไหมคะ
กินบ่อิ่มติมื้อวาน คือบ่กินมันหมดจนว่าค่ำ ถิ่มซื่อๆ อย่ามาหาเว้า
มันหยาบ
ใช่ ตำบักหุ่งมาเต็มถาด
เต็มถาด จะขึ้นเมีย ค่ำยามมื้อแลง
มันเหมือนกินพลาสติกเลย
แล้วจะไปกินทำไมอ่ะ
แล้วจะอยากอีกทำไมอะ นั่นแหละหอยแครงเม็ดใหญ่เลย แพงมากเลยนะนั่นน่ะ กิโลไว้ไม่เกือบ 200 เลยเหรอ
เนี่ยเขาขายอยู่
ห่างบ้าดอกอ้าย ยายละว่า โอ้ย มันบ่คุ้มค่าว่ะ เปียก มันขายเปียกมันนั่นล่ะ
กินเปลือกแล้วก็
อีหล่าก็คือบ่กินซะ
เอาไม่ยัง
รวมมิตร ฮะ น้องปัด
หน่อย
รวมมิตร
รวมมิตรเลยน้องปาด
มีทั้งผักอีเลิศทั้งผัก
เอาให้หนู
บ่ หนูอยู่ไสสิมามี ใส่หมู <laughs> เอ้ย
แต่หนูนี่อะ
เรียบร้อย
เอาไปอ้อม
เมื่อวานนี่เพิ่นกินกับศิษย์พี่เพิ่นเด้ อบหนู แซ่บเด้ ทีแรกนี่ยิงยี่ยิงยันเด้ บัดได้กินแล้วเว้ย เห็นแต่ย่อจานเว้ยเค ไวเลยว่ะ อบหนู ไอ้มังกร ไอ้มังกรบ่กินอีหลีบ่เมื่อวาน บ่กินเลยไอ้นั่น
มังกรว่าอิ่มแล้ว
บ่กิน ไอ้นั่นบ่กิน เพิ่นสิเป็นคนเลือกจักหน่อย กินยากๆ แนวสัตว์จั่งซั้นบ่กินดอกธิดา เจ้าอย่าฝันว่าอ้ายเจ้าสิกินให้
แสดงว่าพี่มัง <laughs> กรก็บ่กินคือกัน ตัวปูมันก็เป็นสัตว์เนาะ
บ่ อันจั่งซั้นกินอยู่ อันหนูๆ นี่
ปูปลากินอยู่ แต่ว่ากินสัตว์
สัตว์แปลกๆ บ่กิน อ้ายบ่เคยกินปานใด ยายก็บ่พากินนำ ยายก็บ่กิน ก็สิว่ายายกินไหม บ่ ยายบ่กินว่าซั่น
พี่มังกรไม่กินนก ไม่กินหนู
ก็สิกิน กินจั่งซี้กินอยู่ลูก กินปลา ก็สิเอิ้นสัตว์ประหลาด มื้อนี้แต่กี้ยายกินแมง เพิ่นยังว่ายายกินสัตว์ประหลาด กลัวจิเลียดจิซ้อนนี่แหม ว่ายายกินสัตว์ประหลาดมันหยังว่าซั่นว่า แหม ว่าซั่นดอก ว่าคักแต่อ้ายว่าซั่น สัตว์ประหลาดว่ะ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันจ้า
หลับตา ไม่อยากกินง่าย อุ๊ย อร่อย
มื้อนี้สีตึงบ่ได้มา สิแม่นไปหดสวน
เฮียต้องเอาลังมากระทั่งน้ำมันมาสิเชียงใหม่เขาเนี่ย
อีหยังว่าวางใด
ลังมากระทั่ง เป็นสลัมอาจจะเลื่อนเหมือน
หน่วยเต็มขี้ดินอยู่ ไปเก็บเอาเด้อ บักกะทันสั่นลงแล้ว บ่สั่นเรามานี่เราหายหัวเด้
เจ้าได้ยินเสียง F16 บ่
ไม่รู้ค่ะ
บินข้ามหัวเฮา
อ้าว กินข้าวนำกันพี่น้อง
เอ๊ะ